มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มุ่งมั่นสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลก การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ให้เกิดผลสัมฤทธิ์จำเป็นต้องมีกลไกการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ โปร่งใส และตรวจสอบได้ ขอแนะนำทุกท่านให้รู้จักกับระบบ KU-PMS ระบบบริหารโครงการเพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นี่คือความร่วมมือครั้งสำคัญจาก 10 ส่วนงานระดับคณะ ที่ร่วมพัฒนาระบบเพื่อสนับสนุนยุทธศาสตร์ระยะ 4 ปีของมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะยุทธศาสตร์ที่ 3 การเพิ่มประสิทธิภาพ เพื่อให้การปฏิบัติงานมีความทันสมัย คล่องตัว การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการทำงานที่รวดเร็ว โดยมีวัตถุประสงค์ 2 ประเด็นหลักคือ 1. การปรับปรุงพัฒนาด้านการบริการ 2. การปรับปรุงกระบวนการ โดยเดิมทีนั้น การดำเนินงานด้านการเขียนขออนุมัติโครงการ ยังคงอยู่ในรูปแบบเอกสารกระดาษเป็นหลัก ไม่มีรูปแบบหรือแนวปฏิบัติที่เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งมหาวิทยาลัย ข้อมูลของโครงการกระจัดกระจายอยู่ในหลายแฟ้ม หลายระบบ ไม่ถูกรวบรวมในฐานข้อมูลกลางทำให้ไม่สามารถนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ด้านการบริหารจัดการ หรือใช้ประกอบการตัดสินใจของผู้บริหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อแก้ไขปัญหาที่สั่งสมมายาวนาน ส่วนงานระดับคณะทั้ง 10 ส่วนงาน ได้ร่วมกันผนึกกำลัง แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และระดมความคิดเห็นจากผู้ปฏิบัติงานทุกระดับ ภายใต้การสนับสนุนอย่างใกล้ชิดจากผู้บริหาร การประชุมอย่างต่อเนื่องนำไปสู่รูปแบบการทำงานที่เป็นมาตรฐานร่วมกัน ตั้งแต่ขั้นตอนการเขียนขออนุมัติ การดำเนินงาน การติดตามผล ไปจนถึงการรายงานต่อผู้บริหารให้เป็นหนึ่งเดียว โดยมีนักวิชาการคอมพิวเตอร์ รับหน้าที่พัฒนาระบบ และถ่ายทอดการใช้งานให้ทั้ง 10 ส่วนงาน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ระบบ KU-PMS ยกระดับการทำงานสู่ระบบออนไลน์ 100%จากเดิมที่ต้องรายงานด้วยเอกสารกระดาษ วันนี้ทุกอย่างดูผ่านระบบได้ทันที ระบบใหม่ลดขั้นตอน แต่ยังคงมาตรฐานในการให้บริการ ใช้เวลาในการสรุปข้อมูลจาก 5 นาที เหลือเพียง 1 นาที เจ้าของโครงการสามารถกรอกข้อมูลออนไลน์ได้ตั้งแต่ต้นจนจบ และพิมพ์เอกสารเสนอผู้บริหารได้ทันที เข้าถึงข้อมูลได้ทุกที่ทุกเวลา ทั้งบนคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือ ทั้งหมดนี้เพื่อการทำงานที่เร็วขึ้น ง่ายขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ทั้ง 10 ส่วนงานได้มีการประเมินความพึงพอใจของผู้ใช้งานระบบ โดยพบว่าก่อนมีระบบความพึงพอใจอยู่ที่ระดับ 3.52 แต่หลังจากใช้งานระบบความพึงพอใจเพิ่มขึ้นอยู่ที่ระดับ 4.90 และมีความพึงพอใจในภาพรวมอยู่ที่ 4.95 ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเมื่อผู้ใช้งานได้เข้าใช้งานระบบ มีความพึงพอใจสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ต่อจากนี้คือการสาธิตการทำงานของระบบ KU-PMS เริ่มต้นด้วยการเข้าสู่ระบบผ่าน KU All Login ปลอดภัยใช้บัญชีเดียวกับมหาวิทยาลัย ลดขั้นตอนการจัดการผู้ใช้ และเพิ่มความสะดวกในการเข้าถึงระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบ ผู้ใช้จะพบกับแดชบอร์ดที่แสดงข้อมูลสำคัญครบถ้วนในหน้าเดียว ทั้งจำนวนโครงการของแต่ละส่วนงาน สถานะโครงการ แนวโน้มการดำเนินงาน และโครงการล่าสุดที่ถูกบันทึกเข้าระบบ ช่วยให้เห็นภาพรวมได้ทันทีแบบเรียลไทม์
ในส่วนของการจัดการโครงการ ผู้ใช้สามารถสร้างโครงการใหม่ หรือนำเข้าข้อมูลจากระบบ ERP ผ่านไฟล์ Excel ได้ภายในไม่กี่นาที จากนั้นสามารถเพิ่มหรือแก้ไขรายละเอียดต่างๆ ตั้งแต่เป้าหมาย ตัวชี้วัด งบประมาณ รวมถึงการอัปโหลดเอกสารประกอบ และที่สำคัญสามารถส่งคำขออนุมัติออนไลน์ได้ทันที ผ่านระบบหรือผ่านอีเมล โดยไม่ต้องใช้เอกสารกระดาษเหมือนในอดีต ทุกขั้นตอนจบได้ในระบบเดียว
ผู้ใช้งานยังสามารถดาวน์โหลดเอกสาร เช่น บันทึกขออนุมัติ หรือแบบฟอร์มโครงการ เพื่อจัดเตรียมเอกสารได้อย่างครบถ้วนและถูกต้อง
สำหรับผู้บริหาร ระบบมีมุมมองเฉพาะเพื่อการตัดสินใจที่แม่นยำ สามารถตรวจสอบสถานะโครงการ ดูการแจ้งเตือนสิ้นสุดโครงการ ติดตามงบประมาณ และวิเคราะห์ข้อมูลตามยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย และของคณะได้อย่างชัดเจน
ความสำเร็จของ KU-PMS ได้รับการยอมรับในเวทีคุณภาพของมหาวิทยาลัย ในงานวันแห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครั้งที่ 11 KUKM Day ครั้งที่ 11 โดยได้รับ 2 รางวัลคือ รองชนะเลิศอันดับ 2 Knowledge Integration Award และรางวัล Share and Shine
ผลลัพธ์ของความร่วมมือนี้ได้สะท้อนออกมาอย่างชัดเจน ผ่านการได้รับการคัดเลือกให้เป็นผลงานต้นแบบในการขยายผลงาน ในการบูรณาการและต่อยอดร่วมกับระบบติดตามและประเมินผลแผนปฏิบัติการ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ Monitoring and Evaluation หรือ KUAME โดยกองบริหารยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เชิญทางทีมงานไปร่วมประชุมกับคณะทำงานพัฒนาระบบติดตามและประเมินผลแผนครั้งที่ 1/2568 เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 ณ ประชุมกองบริหารยุทธศาสตร์ ในการแลกเปลี่ยนแนวคิด และพิจารณาความเป็นไปได้ในการเชื่อมโยงกันทั้งสองระบบ เพื่อประโยชน์ในการเสริมประสิทธิภาพการบริหารยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในภาพรวม โดยผู้อำนวยการได้แจ้งว่าจะนำประเด็นเกี่ยวกับระบบที่เราพัฒนาขึ้น ไปหารือกับรองอธิการบดีฝ่ายทรัพยากรมนุษย์และยุทธศาสตร์ เพื่อรายงานความก้าวหน้า และพิจารณาการเชื่อมต่อระบบเข้ากับโครงการระบบหลักของมหาวิทยาลัยที่กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนา ขณะนี้ทีมงานของเราได้เพิ่มสิทธิผู้ดูแลระบบให้กับบุคลากรของกองบริหารยุทธศาสตร์แล้ว เพื่อให้สามารถเข้าศึกษาทดลองใช้งาน และทำความเข้าใจระบบได้อย่างครบถ้วน ซึ่งจะช่วยสนับสนุนการนำข้อมูลไปใช้ในระดับมหาวิทยาลัยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังได้มีการหารือถึงแนวทางการเชื่อมโยงข้อมูลโครงการของคณะเข้ากับยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย รวมถึงความร่วมมือในการพัฒนาระบบต่อเนื่อง โดยเฉพาะการบูรณาการเข้ากับระบบ ERP ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อให้ทุกระบบทำงานร่วมกันได้อย่างสอดคล้อง และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อการบริหารจัดการของมหาวิทยาลัย
และการได้รับเชิญไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับระบบที่ได้พัฒนาขึ้น ให้กับคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตในวันที่ 23 ธันวาคม 2568 ต่อเนื่องด้วยการได้เชิญจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สำนักงานวิทยาเขตศรีราชา ให้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้และศึกษาวิธีการดำเนินงานของระบบบริหารโครงการเพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ให้กับส่วนงานระดับคณะของวิทยาเขตศรีราชา เพื่อร่วมกันเสนอแนวทางการประยุกต์ใช้ข้อมูลเชิงยุทธศาสตร์ในอนาคตร่วมกันในวันที่ 6 มกราคม 2569 ณ ห้องประชุมสำนักงานวิทยาเขตศรีราชา
และที่สำคัญ ระบบนี้ยังมีบทบาทต่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของมหาวิทยาลัย สอดคล้องกับเป้าหมาย SDGs ดังนี้ SDG 9 Industry Innovation and Infrastructure โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่ขับเคลื่อนนวัตกรรมการบริหารงาน SDG 12 Responsible Consumption and Production สร้างความโปร่งใสในการใช้งบประมาณ ลดความซ้ำซ้อน และใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า SDG 17 Partnerships for the Goals เป็นเครื่องมือเชื่อมโยงความร่วมมือ และบูรณาการข้อมูลระหว่างหน่วยงาน
ระบบ KU-PMS ระบบบริหารโครงการเพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คือกลไกสำคัญที่ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สู่ความเป็นเลิศ และความยั่งยืนอย่างแท้จริง